สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องแตงโมเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราพามาดูคันนี้กันนะคะ คันนี้ค่ะ Toyota Altis ค่ะ 1.8 Hybrid Premium เป็นรถประหยัดน้ำมันนะคะ ช่วงล่างนิ่มนะคะ ยืนหนึ่งนะคะเรื่องความถึกทนนะคะ Toyota นะคะต้องยกให้เขาคันนี้เลยนะคะสำหรับตัว Altis นะคะคันนี้เป็นรถปี 2021 จดปี 22 นะคะ สีดำเงานะคะ เลขไมล์ 107,000 เท่านั้นค่ะ ราคา 589,000 บาทนะคะ ก็ได้อันติสไปขับกันแล้วนะสำหรับใครนะคะที่ผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe ถูกอกถูกใจให้โมทีนะคะ หรือถ้าหากว่าอยากเข้ามาชมรถตัวจริงค่ะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรที่ขึ้นให้ด้านหน้านี้นะคะ 065 ค่ะ 456 5292 นะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับโมนะที่สาขา สุวินทวงศ์นะคะ 46 นะคะ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ เปิดทำการทุกวันค่ะ มีสต็อกรถนะคะมากกว่า 500 คันนะ เดี๋ยวโมพาไปชมกันนะว่าคันนี้นะคะได้อะไรไปบ้าง บอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ รอปรับสภาพนะคะสำหรับคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะคะไฮบริดนะคะ ให้ดูเลยนะคะว่าตัวไฟหน้าของเขานะคะ ยังใหม่กริบอยู่เลยนะคะ ด้านหน้าค่ะมาพร้อมกับตัว โลโก้โตโยต้านะคะ พร้อม แสงสีฟ้าเนาะนะคะ ก็คือขุมพลังแห่งไฮบริดนั่นเองนะคะ เลขทะเบียนที่ได้ค่ะ3นะคะขอไข่ขอไข่ค่ะ 3961 กรุงเทพมหานครเลยนะคะ คันนี้นะคะตัวกระจังหน้าค่ะเขาก็จะเป็นตัดกับสีโครเมียมนะคะ ตัวไฟหน้าเขานะคะก็จะมีเส้นสายแบบว่า LED นะคะ เป็นแสงสีฟ้ามาให้นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะกำลังรอปรับสภาพอยู่นะคะ อาจจะมีความฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะคะ หรือว่าอาจจะมีรอยสีถลอกบ้างเล็กน้อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะ เพชรยนต์ของเรานะคะบอกเลยนะคะว่า confirm ในส่วนของตัวโครงสร้างรถนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก จมน้ำหรือว่าตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใด นะคะคันนี้นะคะได้เป็นยางมิชลินนะคะยางปี 21 นะคะแม็กขอบ 17 นะคะ ด้านข้างมาพร้อมกับตัวโลโก้ไฮบริดหูกระจกค่ะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวเลยนะคะ แล้วก็บริเวณที่จับมือเปิดประตูค่ะนะคะ เป็นสีโครเมียม ตัวนี้นะเขามีแผ่นกันรอยมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกด้านข้างค่ะนะคะ เขาติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้แล้วนะคะ ทั้ง 4 บานเลย ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็โฉบเฉี่ยวนะคะ ตามแบบฉบับของเขานะคะ มาพร้อมกับโลโก้ค่ะ Corolla Altis นะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ติดตั้งมาให้แล้วนะ 2 จุดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นในตัวของส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ มีมาให้ มาเดี๋ยวโมพาไปดูภายในกันบ้างดีกว่า คันนี้นะคะ น้องเป็นสีดำนะ เปิดมาค่ะ บริเวณแผงประตูข้างนะคะ ก็เป็นสีดำกระจกมองข้างค่ะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ในส่วนของถัดมานะคะ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะ ตัวหนังเขานะคะยังใหม่อยู่เลย อาจจะมีร่องรอยของการใช้งานเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นะคะ ด้านข้างค่ะ มีเป็นตัวบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะ บอกเลยนะคะว่าให้ดูในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ เดิมๆนะคะ แท้ๆแน่นอนนะคะ ไม่มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างนะคะ เข้ามานั่งภายในนะคะ ตัวพวงมาลัยค่ะ จะเป็นแบบ multifunction มาให้ นะคะ คันนี้อัลติสค่ะ 1.8 Hybrid Premium เป็นรถปี 2021 ค่ะ เลขไมล์ 100,000 นะคะ ราคา 589,000 บาทนะคะ ก็ได้อัลติสหล่อๆ ประหยัดน้ำมันไปขับกันเลยนะคะ หน้าจอค่ะจะเป็นแบบ touch screen นะ สามารถเสียบสายนะคะ ฟังเพลงได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นบลูทูธนะคะ FM AM ได้หมดเหมือนกัน แอร์เป็นแอร์ออโต้ค่ะนะคะ มีเป็นตัว Wireless Charger มาให้นะคะ โหมดการขับขี่ค่ะ ก็จะมีมาให้เลือกนะ ก็จะเป็น Drive Mode นะคะ EV Mode นะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ตัวเบรกมือเขาจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับตัวเบรกโฮนะคะ มีช่องสำหรับวางแก้วในส่วนของตัวเบาะคนนั่งด้านข้างค่ะ ใหม่กริบแน่นอนนะคะ บริเวณคอนโซลด้านหน้า เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีโครเมียมนะคะ แล้วก็บริเวณ headroom ค่ะนะคะ เป็นสีเบจแบบนี้เลย นะคะ ด้านหลังค่ะเบาะใหม่กริบอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวโมพาไปชมด้านหลังกันบ้าง มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่นะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ ลงจากเทรลเลอร์มาก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของแผงประตูด้านในนะคะ ก็คือจะเป็นสีดำนะคะ มีพรมนะคะผ้ายางมีมาให้แล้วนะคะ ด้านหลังมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยค่ะนะคะ เบาะด้านหลังคนขับค่ะจะมีช่องนะคะสำหรับเก็บเอกสารนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวเบาะหลังเนี่ยใหม่มากๆเลยนะคะ เอาจริงๆแล้วอะนะคะ เหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยด้วยซ้ำนะคะคันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าสภาพดีมากๆนะคะ ท่านไหนนะคะที่สนใจค่ะฝากกดติดตามโมมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะยกหูหาโมได้เลยนะ ที่เบอร์โทรที่ขึ้นให้ด้านหน้านะคะ มาดูช่องเก็บสัมภาระท้ายกันค่ะ เปิดมาด้านหลังนะคะ ตัวอัลติสเนาะเขาก็จะมีในส่วนของช่องเก็บสัมภาระท้ายนะ ที่กว้างเลยนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ มีถาดท้ายมาให้แล้วด้วยนะคะ ในส่วนของถาดท้ายเนาะนะคะ แล้วก็นะคะจะมีเป็น ล้ออะไหล่ค่ะนะคะ แม่แรงนะคะมีมาให้ครบเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่านะคะในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ นี่รอยเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆแบบนี้เลยนะคะน็อตยังไม่มีการขยับนะคะ นะคะ คันนี้นะคะใครได้ไปนะ ถือว่าคุ้มมากนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน นะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ถูกอกถูกใจนะคะยังไงก็สามารถยกหูกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 065 ค่ะ 456 5292 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะนะคะ ถ้าหากว่าฟรีดาวน์ค่ะจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หมื่นไม่เกิน12,000นะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือถ้าหากว่าใครนะคะที่ตั้งงบดาวน์ไว้นะคะ อยากผ่อนเบาๆสบายๆนะคะ ก็สามารถแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Altis นะคะ 1.8 Hybrid Premium นะคะ เป็นรถปี 2021 ค่ะ สีดำนะคะ คันนี้เป็นรถปี 21 เนาะนะคะ เลขไมล์170,000 เท่านั้นค่ะ ราคา 589,000 นะคะสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะยังไงก็ฝากกดถูกใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โมทีนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า